COMSET MARU 21069 งบ 54,800 บาท เริ่มกันที่ CPU Intel Core Ultra 5 245K Mainboard Gigabyte Z890 Eagle REV 1.0 การ์ดจอ Galax GeForce RTX 4070 Super One Click OC RAM Corsair Vengeance DDR5 32 GB SSD WD Black SN 770 1 TB Power Supply Be Quiet 850 วัตต์ Pure Power 12M 80 Plus Gold Case ANTEC C3 ARGB Black และชุดน้ำ TUF Gaming LC 2 240 ARGB เริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Black Myth Wukong นะครับ นี่โอ้โหภาพแบบอลังการอีกแล้วอ่ะ ปรับภาพ 2K นะครับ ปรับเป็น Cinematic แบบภาพแบบ Movie เลยนะฮะ มีความสวยงามคมชัด detail รายละเอียดมาแบบคมเลยอ่ะ โอ้โห นี่ภาพดีมาก แล้วเป็นความละเอียด 2K ครับ คือมีความคมด้วยนะครับ แล้วก็เปิด Ray Tracing นะครับ แสงเงาต่างๆ มีความสมจริงมากขึ้น DLSS ครับ ช่วยในการ upscaling ภาพ Render Full HD จะได้ภาพ 2K รวมถึงเปิด Frame Gen ครับ เปิดไปแล้วก็สามารถทำให้ภาพมี frame rate สูงขึ้นได้ เล่นภาพสวยขนาดนี้ครับ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ 60 70 80 เฟรมแล้วแต่ช่วงนะครับ แล้วแต่ช่วง ลองดูครับ frame rate ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงนะครับ แต่ก็ถือว่า frame rate ทำได้สูงมากนะกับภาพขนาดนี้ เพราะว่าเป็นเกมที่กินสเปคมากเกมหนึ่งเลยนะกับเกม Black Myth Wukong นะครับ ใครที่คิดว่าคอมไม่แรงจริงปรับภาพขนาดนี้นี่ เดินไม่ออกแน่นอน กระตุกนะฮะ โอ้โห ลิงคำรามโหดมาก ถัดมาครับ อีกหนึ่งเกม Triple A น้ำดีอนิเมะสนุก <laughs> จากเกม Cyberpunk 2077 นะครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น 2K นะครับ Quality เป็น High เกมนี้ก็อาจจะรุนแรงนิดนึงนะครับระเบิดกันทีนี่โอ้โหตัวขาดกระจุยกระจาย เปิด Ray Tracing นะครับ แล้วก็ปรับภาพเป็น DLSS นะฮะ Upscaling ภาพขึ้นมาแล้วก็พร้อม Frame Gen แทรกเฟรมเข้าไปนะครับ frame rate ที่ทำได้ก็อยู่ในช่วงประมาณ 130 103 20ถึง130 เฟรม แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในช่วงประมาณสัก 120ซะส่วนใหญ่นะครับเป็นเฉลี่ย และ RAM นะครับใช้ไป 11.2 ส่วน CPU การ์ดจอ โอ้โห แรงเลยฮะ CPU นี่ใช้ไป 41%ครับ อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสเท่านั้น ชุดน้ำคือเอาอยู่เย็นมาก แล้วก็การ์ดจอนี่ก็ใช้ไปเต็มที่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันกินสเปคเยอะ เปิดทั้ง Ray Tracing เปิดทั้ง 2K Ultra อลังการนะครับ อลังการนี่ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เซตนี้ frame rate สูงมากและเล่นเกมไป stream เกมไปได้ ถัดมาที่เกม God of War ครับ เกมนี้ก็อีกหนึ่งเกมครับ Triple A ภาพสวยๆเลยนะครับ ปรับภาพเป็น 2K Quality เป็น Ultra เปิด DLSS นะครับ เพื่อดึง frame rate ขึ้นมานะครับ ให้ภาพมันสวยงามขึ้นคมขึ้น frame rate สูงขึ้นนะครับ สังเกตดูว่า frame rate เนี่ยใช้ได้ประมาณ 100 130 โอ้โห frame rate สูงมาก เล่นได้ลื่นเลยนะฮะ ใช้งานกับหน้าจอ 144 เฮิร์ตซ์ได้แบบสบายๆ ซึ่งเซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตสเปคในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับ ภาพมันสวยจริงอะไรจริง แล้วมันลื่นด้วยนะฮะ เวลาลื่นแล้วใช้กับหน้าจอ refresh rate สูงๆเนี่ยมันโคตรฟินมันจะ smooth มันจะเนียนตาไปหมดเลยนะครับ เหมาะกับการเล่นเกมแนว FPS เป็นอย่างมากเลย ต้องบอกไว้แค่นี้ว่าคุ้มจริงเซตนี้น่าใช้งานนะครับ แล้วก็โอ้โห ใครที่คิดว่าจะเล่นเกมไหนเกมนั้นเกมนี้ไม่ได้ ต้องบอกเลยครับว่าเกมเก่าเกมใหม่เล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอนนะครับ ใช้งานต่อได้ยาวๆอีกอย่างต่ำ5ปีกันเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อคอมครั้งเดียวแล้วใช้ยาวๆเซตนี้คุ้มมากนะฮะ ถัดมาครับที่ Forza Horizon 5 ครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น 2K นะฮะ 2K เลยนะ แล้วเท่านั้นไม่พอครับ Quality เป็น Extreme เปิดภาพเป็น Ray Tracing แล้วก็ปรับ DLSS นะครับ รวมถึงเปิด Frame Gen ด้วย นี่เป็นไง frame rate นี่ได้ประมาณโอ้โหจะแตะ200 อยู่แล้วอะ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอ ไม่ใช่ 200 fps ครับ frame rate สูงมาก รถนี่ยังไงก็วิ่งทะลุเกิน 200 แล้วแต่แตะ 300 ด้วย Supra A90 เนี่ย แล้วก็ frame rate โดยเกมนี้เนี่ยต้องใช้ CPU ไปทั้งหมดประมาณ 30% และการ์ดจอทำงานเต็มที่ที่ความเร็ว 2,730 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่อุณหภูมิ CPU โรงน้ำแข็งชัดๆครับ 47 องศาเซลเซียสนั่นเอง เย็นมาก การ์ดจอยังร้อนกว่าอีกอะ68 องศาเซลเซียส แต่การ์ดจอมันใช้ชุดลมไง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามคือเล่นเกมได้ประมาณนี้คือคุ้มแล้วนะ คุ้มแล้ว ใช้งานได้ลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีหน่วงเลยนะครับ กับ Forza Horizon 5 ครับ เกมนี้ ถัดมาครับกับเกมMarvel Spider-Man Remaster นะครับ ชื่อยาวไปไหนเนี่ย เรียก Spider-Man เฉยๆได้ไหม ก็เกม Spider-Man นะครับ เกมนี้ก็ปรับภาพไปที่ 2K นะ Quality เป็น Very High นะครับ แล้วเราก็เปิด Ray Tracing เข้าไปนะครับ เปิด DLSS ช่วย ถ้า DLSS เนี่ยมันศัตรูเปิดแล้วเนี่ย มันรู้สึกมันมาเยอะกว่าเดิมเมื่อผมไม่รู้นะ เออ เหมือนแบบเป็นปุ่มเรียกศัตรูเลย เหมือนกับคอมเราลื่นขึ้นอย่างเงี้ย ศัตรูก็เยอะขึ้นตามหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ หรือรู้สึกไปเองแล้วผมไม่รู้ frame rate ทำได้ประมาณ 160ถึง180 เฟรมครับ ในช่วงที่อยู่ขนาดนี้ถือว่าลื่นมากแน่นอนนะฮะ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะครับ แรมใช้ไป 12 กิกจากแรมตัวเครื่องทั้งหมดที่ใส่ไปถือว่าเพียงพอ แล้วก็ยังสามารถเล่นเกม stream เกม รวมถึงอัดหน้าจอคุย Discord เปิด Facebook ดู YouTube ไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะครับ แรมโคตรเยอะเพียงพอกับการใช้งานนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานต่างๆ โอเคเลยนะครับ โอเคเลย นี่ กด combo ใส่รัวๆนะครับ มาใช้ลงใช้โล่อะไรเจอ Spider Sense เข้าไปก็ตุยกันหมดแล้วนี่ สุดท้ายครับกับเกม The Final ครับ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นเกมฟรีนะครับ เกมฟรีเกมดีเกมดัง ที่เล่นกันแบบโคตรมันโคตรเพลินนะฮะ ก็ไปโหลดไปเล่นกันได้ครับ เกมนี้ปรับภาพไปที่ความละเอียดเป็น Full HD นะฮะ ความละเอียดเป็น2K ไม่ใช่ Full HD เป็น 2K นะครับ แล้วก็ปรับภาพเป็น Epic ด้วย Full HD เนี่ยเอาไว้เปิดตอนเป็น DLSS นะครับ DLSS เนี่ยมันจะสร้างภาพความละเอียดประมาณ Full HD ขึ้นมาแล้วก็ upscale ภาพเป็น 2K ขึ้นมานะครับ รวมถึง Frame Gen นี่ก็จะทำให้ frame rate สูงขึ้นแบบสูงขึ้นเรื่อยๆโดยใช้ AI นะครับ เพราะว่าเอาเฟรม 1 เฟรม 2 มาแล้วแทรกเฟรม 3 เฟรม 4 ไว้ตรงกลาง มันทำให้ frame rate สูงขึ้น ไม่สูงขึ้นก็แปลกนะฮะ นี่ครับ boost frame rate ได้ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้แรมไป 16 กิกะไบต์ กินแรมเยอะมาก นี่ถ้าใส่แรม 16 บอกเลยว่าไม่พอ แล้วก็ทำ frame rate drop ด้วยนะครับ อาจจะเหลือ frame rate สัก 70 สัก 80 90 เฟรม บางจังหวะนะบางจังหวะนะครับ นี่เลยได้ประมาณนี้นะการ์ดจอ CPU ต่างๆทำงานเข้ากันได้ดีเป็นปลีเป็นขลุ่ยนะครับ นี่คือเกม The Final ทั้งหมด 6 เกมครับที่เราได้ทดสอบกันมาบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นมากนะครับ ก็ปรับกราฟิกได้ตามความเหมาะสม แต่ก็สามารถเปิดสุดได้หมดแล้วในเกมยุคปัจจุบันนี้นะฮะ แต่เกมยุคใหม่ก็ต้องรอดูครับ สนใจสั่งซื้อกันได้ที่ www.jib.co.th นะครับ มีบริการส่งด่วนส่งไวส่งฟรี ใครสนใจครับก็ดูหน้าร้านกันได้ที่หน้าเว็บ JIB ทุกสาขาหน้าร้าน JIB ทั่วประเทศไทยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ